รู้จักและยอมรับ character ทางใจของตัวเอง เวลาเกิดพฤติกรรมไม่ดีขึ้นไม่ต้องต่อว่าตัวเองแต่ให้ยอมรับตามจริงว่ามันเกิดขึ้น รู้จักและยอมรับ character ทางใจของตัวเองว่าเป็นอย่างนี้ แล้วสังเกตว่าลงเอยเป็นความรู้สึกอย่างไร แข็งแข็งด้านด้านหยาบหยาบแตกต่างจากความรู้สึกที่แท้จริงที่อยากนุ่มนวลอ่อนโยนและประณีตแบบไหน สังเกตเฉยๆอย่าเอาถูกเอาผิด อย่าตัดสินให้คะแนนเป็นบวกเป็นลบ และตั้งใจจะเทียบวัดความแตกต่าง ไปเป็นร้อยครั้งพันหน ไม่สนใจว่าจะต้องเทียบวัดกันอีกนานแค่ไหน สนใจแค่ว่าเราจะใส่ใจเทียบวัดความแตกต่างไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดจิตจะฉลาดขึ้นเอง ขี้เกียจกระแทกอารมณ์แข็งๆใส่คนอื่นไปเอง นี่แหละวิธีแก้พฤติกรรมอันเป็นที่สุด โดยอาศัยการเจริญสติเข้ามาช่วย จะได้ไม่ต้องระวังไม่ต้องบังคับตัวเอง และไม่ต้องฝืนทั้งที่ไม่อยากฝืน